สวัสดีทุกคน morning ทุกคนนะ
Hi, my name is Lola Bunny.
ก็วันนี้เราจะมี plan ทำ vlog หนึ่งวันที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการ binge eating ก็คือการ binge eating คืออะไร ก็หลายคนน่าจะยังไม่รู้ก็คือการหยุดกินไม่ได้หรือเป็นภาวะที่แบบยัดอาหารหยุดกินไม่ได้ประมาณนั้นนะทุกคน ซึ่งตอนนี้อ้ำก็ได้เผชิญแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็เลยจะมาอัปเดตอาการแล้วก็มาเล่าว่าทำไมถึงเป็น binge eating ได้ แล้วก็มาให้คนที่เรียนทางด้านนี้เนี่ยมาปรึกษาแบบมีคำถาม คิว แอนด์ เอ มาปรึกษาว่าเออต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนก็ไป Vlog one day with binge ไม่ใช่ with ครูเวเฟอร์กัน mission แรกตอนนี้คือเราต้องหาชุดให้พี่เวเฟอร์ เพื่อจะมาลองแบบเปลี่ยนสไตล์กันนะคะทุกคน ฉันจะเอาชุดไหนดี จริงๆฉันมีในใจแล้ว นั่นก็คือตัวนี้ ตอนนี้เราก็ได้เลือกของมาแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเอาไปให้พี่เวเฟอร์ แล้วก็มาแลกกัน นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ชุดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันทุกคนก็คือชุดที่พี่เวเฟอร์เอามาให้นะทุกคน เดี๋ยวลองแต่งกัน ก็ประมาณนี้ทุกคน สวยปะนี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นชุดของพี่เวเฟอร์ที่หนูติ๊งให้เป็นยังไงเป็นสาวตักไอติมแบบที่อเมริกาเอ้ยนี่นะคะ
รับไอติมไหมคะ
ก็คือเป็น
ได้ปะได้ปะ
ได้หรือว่าได้ นี่คือชุดของเราสองคนนะคะ
อันนี้คือจะไปเดินแบบปารีสอันนี้คือรับไอติมไหมคะ
อยู่แถวอเมริกานะคะ
เออ
นี
น่ารัก
่ ตอนนี้เราก็มาดูร้านอาหารกันนะคะ อยากรู้ว่าสิ่งแรกที่สาย healthy ควรจะเลี่ยงคือพวกร้านอาหารเกี่ยวกับอะไร
คิดว่าน่าจะเป็นแบบราเมงวะ
อ่า
ราเมงมันดูแบบไขมันเยอะแป้งเยอะ
แล้วก็แป้งเยอะใช่
อะไรอย่างนี้
แล้วแบบร้านไหนที่สาย healthy ต้องแบบเออเดินเข้าไปดูก่อนเลยอะค่ะ
คิดว่าถ้าเป็นร้านแบบ healthy เลยก็ก็ง่ายๆแบบร้านสลัดอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าแบบอาจจะไม่ได้อยากกินสลัดขนาดนั้นก็เลือกเป็นร้านอาหารไทยก็ได้นะคือแบบอาหารไทยก็
อืม
healthy อยู่
อืม
อาหารญี่ปุ่นก็ healthy
ได้
เดี๋ยวเรามาเดินดูกัน
แต่ไม่ใช่ข้าวแกงกะหรี่ ไม่ใช่ข้าวแกงกะหรี่อย่างแน่นอน
<laughs> ข้าวแกงกะหรี่จริงๆก็กินได้แต่แค่แบบแคลมันจะสูงนิดนึงต้องลดมื้ออื่นเอา
แต่ แต่สารอาหารครบ
ครบค่ะครบ
โอเค
อ่า
การจะมากินซูชิสายพานอย่าง healthy ต้องทำไงบ้าง
ก็อาจจะเลือกเป็นแบบ เนื้อโปรตีนเช่นหน้าแซลมอนอย่างเงี้ยที่แบบเอ่อ ที่มันมีมายองเนสน้อยๆแต่จริงๆก็คือไม่ได้เคร่งขนาดนั้นก็กินได้หมดทุกอันแทบจะทุกอันเลยนะที่เป็นแบบซูชิแต่ว่าแค่คุมปริมาณให้แบบพออิ่มพอดีไม่กินเยอะเกิน
คือ คือถ้าเรามาแบบซูชิสายพานแบบ healthy แต่ว่าเรากินแบบคนละประมาณสองสามพันอันนั้นก็น่ากลัวแล้ว
เอออันนั้นก็ไม่ healthy แล้วเพราะกินเยอะเกิน
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเลือกแล้วก็มาโชว์แบบ
ว่าเรากินอะไรกันบ้าง
แบบที่ healthy ใช่
ไปเลย Healthy
ไม่ได้ถ่ายถ่ายโอเค
อ๋อเอาอะไร
เขาบอกว่าถ้าสมมติจิ้มโชยุต้องจิ้มไปตรงตัวปลาอย่าจิ้มลง
จริงเหรอ
ใช่ เพราะแบบมันจะทำให้ข้าวมันแบบหลุดออก
อ่า ความรู้ใหม่นะคะ นี่นะคะคำแรก โอ้
ว่ากันด้วยเรื่องของชาเขียวนะคะ ก็คืออยากรู้ว่าชาเขียวเนี่ยมีคุณประโยชน์อะไรบ้าง
ค่ะ ก็เท่าที่ เคยไปญี่ปุ่นมานะคะเวลาคนญี่ปุ่นเขาก็จะแนะนำว่าแบบถ้ากินชาเขียวเนี่ยเขาก็จะช่วยการเผาผลาญค่ะแล้วก็ถ้ากินคู่กับอาหารนะคะก็จะทำให้ เอ่อทำให้เราอะมีความแบบเจริญอาหารมากขึ้นร้านอาหารก็เลยแบบจะให้เรากินชาเขียวควบคู่เพื่อจะได้กินอาหารได้เยอะขึ้นอะไรแบบนี้
เป็นทริคในการบริหารอย่างหนึ่ง
อืมถูกต้องค่ะ
นี่อินเสิร์ตหน้าพี่ด้วย
อันนี้สั่งเป็นหวานยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม ก็มีทริคในการสั่งนะคะ ก็คือวันนี้เราสั่งเป็นน้ำมะยงชิดนะคะทุกคน ก็คือเป็นเฉพาะหน้านี้เท่านั้นหน้าร้อนนะคะ แล้วก็มีบันมันม่วงที่เป็นคลีนหลอกๆนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็นี่นะคะ อันนี้เป็นเมนูใหม่สั่งยังไงให้ไม่อ้วนคะ
ก็สั่งหวานยี่สิบห้านะคะแล้วก็อย่ากินทุกวันนะคะ <laughs>
ใช่ เราต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง
ใช่ค่ะให้รางวัลตัวเอง
ใช่ ตอนเรามาเจอกันครั้งแรกก่อนหน้านี้แบบเรา train กันแบบอยู่หน้ากล้องมาตลอดตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าจากตอนที่เรา train ด้วยกันใช่ไหมพี่รู้สึกว่าอ้ำเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างแบบ เงียบๆพูดน้อย <laughs> เงียบๆพูดน้อยแล้วก็แบบแอบเข้าถึงยากนิดนึงต้องแบบค่อยๆคุยค่อยๆคุยจนแบบเริ่มสนิทกันแล้วก็แบบ เออเริ่มแบบ เหมือนสอนง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นจากแรกๆแบบอ้ำไม่เคยออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็ เอ่อพัฒนาค่อยๆดีขึ้นไวอยู่เหมือนกันแล้วก็แบบพอทีเนี้ยมาเจอกันใช่ไหมก็รู้สึกว่าเอออ้ำเป็นคนที่แบบ สนุกสนานกว่าที่คิดดูแบบเป็นคนน่ารักแบบว่าเวลาไปเลือกของเองก็แบบเออไปเลือกชุดน่ารักอะไรอย่างงี้
อืม
เป็นคนน่ารักค่ะ
เอ้ยขอบคุณค่ะเขินเลย
ขอบคุณนะที่มาถ่ายคลิปด้วยกัน
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากอ้ำสนุกเปล่า
สนุกสนุก ไว้ว่างๆมาเจอกันอีก
โอเค ได้ค่ะ
ก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะทุกคนคือจะบอกว่า happy มากๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้กันนะ ก็มีอะไรอยากปรึกษาครูเวเฟอร์ก็ เดี๋ยวทิ้ง IG ไว้ให้นะ